ชปนะครับยาเสพติดกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็จากนโยบายพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบ.ตร.ซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของ การป้องกันปราบปรามนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนและยาเสพติด ซึ่งได้ในเรื่องนี้ได้มีเกิด
ครับ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ได้มีสายข่าวรายงานมาว่าจะมีคุณกิติศักดิ์สันติวิชัยนะครับและท่านผู้การบุรีรัมย์นะครับสภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตชด215 216นะครับตำรวจ17 ปี ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับท้องที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะ ได้ยาบ้า26 2กระบอกกระสุน12 นัดครับ ที่เหลือก็จะอยู่ระหว่างการขยายผลในการ337 34 เมตรนะครับอาวุธปืนไทยประดิษฐ์.38 1กระบอกกระสุน2นัด
นี้สร้างความสูญเสีย กระทบกับจิตใจของคนเป็นจำนวนมากนะครับ
เชื่อมกันครับคดีแรกไปขยายผลจากคดีแรกไป
อันนี้เป็นปืนดัดแปลงปืน ที่มีเสียงใช่ไหมใช่เป็นเสียง อันนี้คดีแรกเลย พอได้มีใช่ไหม ทำความดีกูก็จะคืนเฉลยศึกให้มึงสัก
ฝั่งนี้ขยับชี้นี่ ครับ แล้วครับ
ยาเสพติดนะครับชุดป้องกันปราบปรามยาเสพติดเนี่ย กวดขันเรื่องยาเสพติดตลอดมานะครับจนกระทั่งนะครับในการจับกุมในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถทำการจับกุมได้2คดีนะครับในพื้นที่ของหนองหงส์และละหานทรายนะครับได้ยาบ้าประมาณ 86,000 เม็ดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนที่พอสมควรนะครับ แล้วอาวุธปืนนะครับได้อาวุธปืนซึ่งตรงไปตามนโยบายของทางท่านผบ.ตร.ในส่วนของรายละเอียด